คือแมลงสาบนี่มันเป็นที่น่ารำคาญครับ สกปรก มันชอบอยู่ตามห้องน้ำตามครัวครับ ครับ ขวดน้ำเปล่าเฮามาตัดเอา
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมจะพาพี่น้องมาทำยากำจัดแมลงสาบครับ คือทำง่ายๆครับ แบบประหยัดครับ ไผก็ทำได้ครับ วัตถุดิบจะมาทำในวันนี้คือ นี่ครับ คือเบกกิ้งโซดาครับ บวกกับน้ำตาลทรายครับ ก่อนเราจะมาเริ่มทำ เราหาวัสดุจะมาทำคือขวดน้ำเปล่าก็ได้ครับ หรือจะเป็นพวกจานได้ครับ ผสม บ่ได้ผสมครับ คือใส่น้ำเปล่าอีก ใส่ ทำกันได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลย กำจัดแมลงสาบแบบง่ายๆครับ คือแมลงสาบมันมีหลายครับ อยู่ตามบ้านเรือนเฮา คือแมลงสาบนี่มันเป็นที่น่ารำคาญครับ สกปรก มันชอบอยู่ตามห้องน้ำตามครัวครับ ครับ ขวดน้ำเปล่าเฮามาตัดเอาสั้นๆครับ แต่เราเฉพาะส่วนก้นครับ ผมจะทำเป็นสองชุดครับ วางไว้สองที่ ถ้าแมลงสาบอยู่บ้านพี่น้องหลาย ทำหลายๆชุดก็ได้ครับ ไปวางไว้ พอแมลงสาบมากิน ตายเบิดครับ ส่วนมากแมลงสาบมันจะชอบของหวานของมันครับ นี่ครับ ส่วนผสมที่เราจะใส่ในวันนี้ครับ คือใส่เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนครับ คือจะใส่ชุดละ 1 ช้อนครับ พอ ใส่เป็นน้ำตาลทราย 1 ช้อนคือกันครับ แค่สองอย่างนะครับ คนเข้ากัน เพราะว่าน้ำตาลมัน แมลงสาบมันชอบอยู่แล้วครับ ชอบของหวาน ของมัน พอเราทำเสร็จแล้วเอาไปวางไว้ตรงที่แมลงสาบมันซุกซุมหลายๆ ครับ คือนี่ คือเติมน้ำเปล่าครับนี่ เปล่า เอาไปวางไว้คือกัน วางข้างกันกับเบกกิ้งโซดา น้ำตาลนะครับ พอแมลงสาบมากินน้ำตาลปั๊บครับ กินปั๊บมันต้องอยากน้ำ หิวน้ำ มันต้องมากินน้ำครับ พอกินน้ำแล้วมันจะเกิดปฏิกิริยาทำให้แมลงสาบตายครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีการวางไว้ว่าเราจะไปวางจุดใดครับ ถึงจะได้ผลดีครับ นี่ครับ ผมจะเอามาวางไว้ตรงที่แมลงสาบมันซุกซุมหลายๆ ครับ คือห้องน้ำครับ ห้องน้ำนี่จะเป็นจุดรวมของแมลงสาบครับ ครับ ผมจะเอานี่ครับ มาวางไว้อยู่ในห้องน้ำ อยู่ในมุม พอแมลงสาบมันมา มันเกิดอาการอยากกินครับ คือมันจะมากินของหวานผสมเบกกิ้งโซดา พอกินปั๊บ มันจะหัวฮ้อนท้อง มันอยากน้ำครับ มันก็ต้องมากินน้ำ พอกินน้ำปั๊บ เกิดปฏิกิริยาทำให้แมลงสาบปีกหล่นครับ ปีกหล่นขาหล่น ตายในที่สุดครับ สำหรับการกำจัดแมลงสาบ สูตรนี้ดีที่สุดครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปวางอีกจุดหนึ่งครับ คือตรงที่ครัวครับ คือจุดนี้คือห้องน้ำครับ ครับ นี่ครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมมาวางยากำจัดแมลงสาบครับ นี่ครับ คืออยู่ครัวครับ ครัวก็เป็นแหล่งซุกซุมของแมลงสาบคือกันครับ ถ้าว่าพี่น้องอยากทำใช้ลองเบิ่งก็ให้พี่น้องทำตามที่ผมทำนี่ครับ กันแบบง่ายๆครับ แค่เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำตาลทรายก็พอแล้วครับ สำหรับการกำจัดแมลงสาบแบบปลอดภัยครับ สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ อันเป็นประโยชน์ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ